สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลภายในดวงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ดวงชะตาเปลี่ยน บางเรื่องราวที่เข้ามานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก แต่บางเรื่องราวที่เข้ามาควบคู่กัน ก็เป็นเรื่องราวที่ชาวราศีตุลต้องระมัดระวัง สวัสดีชาวราศีตุล สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งครับ และก็ต้องขอขอบพระคุณกับทุกๆท่าน ที่ได้กดถูกใจคลิป เพราะว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นของทางช่องนะครับ ชาวราศีตุลดวงชะตาจากนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนธันวาคมหรืออยู่ในช่วงสิ้นปีนั้น ดวงชะตาของชาวราศีตุลถือว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนั้น ชาวราศีตุลก็มักจะพบเจอเรื่องราวพบเจอสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างจากทั้ง สิบสอง ราศี และในช่วงเวลานี้ใกล้ที่จะเป็นช่วงที่เปลี่ยนพุทธศักราชด้วยแล้ว เวลานี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญของชีวิตเป็นรอยต่อของปี ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตา ซึ่งแต่ละราศีก็จะเกิดเรื่องราวมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันไป สำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาอย่างแน่นอน ในเรื่องที่จะเข้ามาเสริมในเรื่องที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของชาวราศีตุลนั้นดีขึ้น ถือว่าเรื่องราวจะต้องเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลอย่างแน่นอน แต่บางเรื่องราวที่เข้ามาควบคู่กันไป บางอย่างบางสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นต้องคิด ต้องระวังต้องรอบคอบ ก็จะมีเกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยเช่นกัน แต่ในช่วงปลายเดือนธันวา หรือในช่วงที่เราเรียกกันว่าช่วงสิ้นปีนั้น ชาวราศีตุลก็อย่าประมาท แต่ขอให้เน้นให้ย้ำ ให้ระวังปัญหาที่จะเกิดจากอารมณ์เป็นต้นเหตุ ความวู่วามต่างๆ การด่วนการรีบตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งการควบคุมอารมณ์ และยิ่งในช่วงนี้ ชาวราศีตุลก็ต้องบอกกันเลยว่าค่อนข้างที่จะพบเจอกับเจ้ากรรมนายเวรที่จะเข้ามาในรูปแบบต่างๆ เข้ามาก่อกวน เข้ามาสร้างปัญหา จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นต้องคิดต้องแก้ไขกันบ่อยกว่าในช่วงที่ผ่านมาแต่ทุกอย่างก็ขอเน้นย้ำไปในสภาวะทางด้านอารมณ์เสียมากกว่า แต่ถ้าหากจะให้พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้ ต้องบอกเลยว่าชาวราศีตุลนั้นมีดีในตัวเอง ถือว่าชาวราศีตุลมีดวงเรียกเงินเรียกทองในช่วงนี้ดีอย่างมากหลายสิ่งที่จะเข้ามาเสริมหลายสิ่งที่จะเข้ามาทำให้ชาวราศีตุลมีเรื่องราวพบเจอเรื่องราวดีๆส่งท้ายปีนั้นมีหลากหลายเรื่องราวด้วยกัน เรื่องราวที่ชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะพบเจอในช่วงปลายปีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ชาวราศีตุลหนียังไงก็หนีไม่พ้น นั่นก็คือ ดวงด้านโชคลาภ ซึ่งดวงด้านโชคลาภของชาวราศีตุลในช่วงนี้หลบยังไงหนียังไงก็คงจะหนีไม่พ้น ดวงโชคลาภถือว่าติดหนึ่งในห้าของราศีที่มีดวงชะตาดีที่สุดในช่วงปลายปีเลยก็ว่าได้ เรียกว่าดีส่งท้ายเปิดหัวปีใหม่ ดวงชะตาดีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะได้โชคลาภจะได้เงินได้ทองข้ามปีกันเลยทีเดียว ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่มีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ทุกอย่างอยู่ในฟากอยู่ในฝั่งของชาวราศีตุล ก็ขอเน้นย้ำเลยว่าชาวราศีตุลถือว่ามีดวงการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างดีเรียกได้ว่าดวงขึ้นก็คงจะไม่ผิดนัก โชคทั้งหลายที่จะเข้ามาหาชาวราศีตุลก็จะมาจากทุกทิศทุกทางทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวทิศเหนือก็มีทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้ทิศรอบทิศทิศทั้งแปดทิศนั้นถือว่าเป็นมงคลกับชาวราศีตุลอย่างมาก ชาวราศีตุลจะได้โชคลาภจากสิ่งที่อยู่รอบตัวสิ่งที่อยู่รอบตัวของชาวราศีตุลหากเป็นที่บ้านก็จะเกิดจากยานพาหนะ เลขที่บ้านเลขที่รถเลขที่ห้อง ทุกอย่างสามารถแปลเปลี่ยนดลจิตดลใจให้ชาวราศีตุลพบเจอกับโชคลาภได้ หรือแม้แต่ดวงของลูกดวงของหลานดวงของคนรักดวงของคนที่เป็นสมาชิกครอบครัว แต่คนกลุ่มนั้นจะต้องเป็นคนที่เป็นญาติสนิทเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวใกล้ชิด ดวงจะอุปถัมภ์ค้ำจุน เรียกได้ว่าดวงของชาวราศีตุลนั้นจะได้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นการชี้นำชี้แนะหรือบอกใบ้ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้กับชาวราศีตุลทั้งหมด ชาวราศีตุลหากมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆชาวราศีตุลก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับโชคลาภได้เช่นกัน ซึ่งโชคลาภของชาวราศีตุลนั้นถือว่าหากมีบุคคลที่เป็นผู้ชายมีอายุมากกว่าจะดลบันดาลจะชี้นำจะชี้แนะบอกใบ้ ซึ่งทุกอย่างจะดึงให้ชาวราศีตุลนั้นพบเจอกับโชคลาภได้ แต่ชาวราศีตุลก็ต้องไขปริศนาในแต่ละเรื่องราวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการบอกใบ้ของลูกลูกหลานหลาน การชี้นำของคนที่ไม่รู้จัก บุคคลที่โง่เฮงตรงกับตำราที่บอกไว้ ก็ทุกอย่างค่อนข้างที่จะอยู่ในฟากในฝั่งของชาวราศีตุล เรียกได้ว่าหากชาวราศีตุลประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ชาวราศีตุลก็ควรที่จะแบ่งเงินรางวัล แบ่งรางวัลมาทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการต่อบุญต่อโชคต่อลาภ ให้ชาวราศีตุลนั้นมีโชคลาภไปยันปีถัดไปเลยทีเดียว เรื่องที่สอง ชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินของมีค่าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทรัพย์สินของมีค่าของชาวราศีตุลก็อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองต่างๆ หากจะพูดถึงที่มาว่ามาได้อย่างไร ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีตุลนั้นในครั้งอดีต เคยประกาศขายสินค้า เคยบอกขายสินค้าบางอย่าง ธุรกิจบางอย่าง หรือโครงการบางอย่าง ติดปัญหาติดอุปสรรคจนทำให้สิ่งของนั้นไม่หลุดมือ สิ่งของนั้นไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายเจ้าของได้ แต่มาในถึงเวลาถัดจากนี้ไป ชาวราศีตุลจังหวะได้โอกาสของชีวิตเหมาะเจาะทุกอย่าง มีเกณฑ์ที่ของเหล่านั้นจะมีเกณฑ์เปลี่ยนถ่ายย้ายโอน ทุกอย่างจะเริ่มมีการติดต่อจากคนกลุ่ม ทุกอย่างจะเริ่มมีการติดต่อจากคนภายนอก เข้ามาขอซื้อเข้ามาขอเช่า เรียกได้ว่าสิ่งของนั้นจะต้องเปลี่ยนถ่ายย้ายโอน เปลี่ยนเจ้าของหรือเปลี่ยนช่วงเช่า ชาวราศีตุลก็จะได้เงินเข้ามาหมุนเวียนใช้สอยภายในครอบครัว ก็เรียกได้ว่าชาวราศีตุลก็ได้ยกภูเขาออกจากอก หายใจโล่งกันเลยทีเดียว และเรื่องที่สามที่ชาวราศีตุลนั้นมีเกณฑ์จะพบเจอ ชาวราศีตุลจะได้กัลยาณมิตรกลับคืนมาชาวราศีตุลในช่วงปลายปีมีเกณฑ์ที่จะคืนดีกับเพื่อนที่เคยผิดใจกัน เคยมีปัญหากัน ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจก็ตาม หรือความไม่ตั้งใจก็ตาม บางทีความตั้งใจก็เกิดจากการขอโทษขอโพย การปรับความเข้าใจซึ่งซึ่งหน้า พูดคุย ก็เรียกได้ว่าชาวราศีตุลนั้นจะได้กัลยาณมิตรกลับคืนมา และด้วยความไม่ตั้งใจนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่ทำให้สองคนต้องโคจรกลับมาร่วมงานกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง แต่ก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็จะกลับมาพูดกลับมาคุย กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงปลายปี ถือว่าอยู่ในฟากอยู่ในฝั่งของชาวราศีตุลอย่างมาก ก็เรียกได้ว่าชาวราศีตุลก็จะได้ทั้งทรัพย์สินของมีค่าต่างๆแม้กระทั่งได้กัลยาณมิตรกลับคืนมา ก็ถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีตุลเช่นกัน และเรื่องราวในช่วงปลายปีที่ถือว่าชาวราศีตุลต้องระมัดระวังนั้นก็คือชาวราศีตุลอย่าไปรับปากอย่าไปสัญญากับใครในช่วงนี้ ไม่ว่าจะตกลงทำข้อสัญญาต่างๆหรือรับปากหรือแม้กระทั่ง ยกสิ่งของนั้นสิ่งของนี้ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เชื่อว่าอนาคตมีเกณฑ์มีปัญหาเกิดขึ้นมีอุปสรรคเกิดขึ้นชาวราศีตุลจะไม่สามารถทำได้อย่างที่พูด ระวังเขาจะมาทวงสัญญามาทวงคำพูดสิ่งของที่เคยให้ไป สิ่งของที่ตั้งใจที่จะให้ ได้พูดออกจากปากไปแล้วว่าจะยกให้ ต่อมาอาจจะเกิดปัญหาหรือชาวราศีตุลมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานสิ่งของนั้นต่อ ชาวราศีตุลจะพบเจอกับปัญหาในวันที่เขากลับมาทวงสิ่งของเหล่านั้น ก็ขอให้ชาวราศีตุลจะพูดหรือจะยกสิ่งของหรือจะสัญญากับใครก็ขอให้ชาวราศีตุลคิดให้รอบคอบหากเป็นไปได้ในช่วงนี้ชาวราศีตุลไม่ควรที่จะทำสัญญาหรือยังไม่ควรที่จะยกทรัพย์สินหรือสิ่งของให้กับบุคคลใด และเรื่องที่สองที่ชาวราศีตุลจะต้องระวังนั้นก็คือ การพูดเล่นการหยอกล้อการพูดเล่นการหยอกล้อก็จะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงอยู่ในกลุ่มคนรู้จัก ชาวราศีตุลระวังการพูดเล่นพูดหยอกล้ออาจจะไปกระทบกับคนที่ไม่สนิทไปกระทบกับคนที่ไม่รู้จัก ระวังจะเกิดปัญหาตามมาระวังจะเกิดปัญหาการทะเลาะวิวาทการโต้เถียงซึ่งนั่นจะนำพาไปให้เกิดเป็นปัญหาใหญ่โตลุกลาม หรือบางทีอาจจะลุกลามไปเป็นคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันได้ ก็ขอให้ชาวราศีตุลระวังปัญหาในข้อนี้ และปัญหาข้อที่สาม ในช่วงปลายปีชาวราศีตุลก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆระยะทางใกล้หรือไกลชาวราศีตุลต้องอย่าประมาทไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางบกทางน้ำก็ขอให้ชาวราศีตุลใช้อุปกรณ์ safety ในการขับขี่ยานพาหนะทุกครั้ง และควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอและชาวราศีตุลท่านใดที่ไปสถานที่ต่างๆก็ขอให้ชาวราศีตุลระวังโรคระบาดที่เกิดในชุมชนโรคระบาดประจำท้องถิ่นต่างๆ เพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีตุลล้มหมอนนอนเสือได้เช่นกัน ชาวราศีตุลในช่วงนี้ยังต้องระวังของมีคมต่างๆอุบัติเหตุต่างๆในการทำงานหรือแม้แต่สัตว์มีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอนในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะทำอันตรายกับชาวราศีตุลได้ก็ขอให้ชาวราศีตุลระวังเพราะเกณฑ์ของชาวราศีตุลในช่วงปลายปีมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยหรือล้มหมอนนอนเสือได้เช่นกัน ก็ขอให้ชาวราศีตุล ระวังอย่าประมาทหากชาวราศีตุลไม่ประมาทป้องกันหรือหลีกเลี่ยงได้ เชื่อว่าปัญหาเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลได้อย่างแน่นอน สำหรับการเสริมดวงการเสริมชะตาของชาวราศีตุลในช่วงปลายปี ข้อหนึ่ง ชาวราศีตุลควรที่จะทำบุญตักบาตรให้เป็นประจำหรือสม่ำเสมอ ข้อที่สอง ทุกครั้งที่ทำบุญตักบาตรแล้วนั้น ชาวราศีตุลต้องกรวดน้ำและแผ่เมตตาให้กับบรรพบุรุษ หรือแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งในความเชื่อนั้นการแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรถือว่าเป็นการขอขมา เป็นการลดละความโกรธความอาฆาตพยาบาทของเจ้ากรรมนายเวร ชาวราศีตุลจะได้มีเส้นทางการทำมาหากินที่คล่องแคล่ว หรือมีเส้นทางการทำมาหากินที่ราบรื่นไร้อุปสรรคต่างๆ และข้อที่สาม ชาวราศีตุลควรที่จะทำทาน ซึ่งวิธีที่ชาวราศีตุลควรทำทานนั้น ก็ควรที่จะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลา คืนชีวิตสู่ธรรมชาติ ซึ่งในข้อนี้ก็ถือว่าจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวของชาวราศีตุล และในทางกลับกัน ชาวราศีตุลท่านใดที่มีอาการเจ็บป่วย หรือมีอาการที่ไม่สบาย โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ หรือไม่มีที่มาที่ไป การทำทานด้วยวิธีการปล่อยนกปล่อยปลาคืนชีวิตสู่ธรรมชาตินั้น ในทางความเชื่อ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดมาโดยที่ไม่รู้สาเหตุ จะบรรเทาทุเลาและจางหายไปได้ สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงปลายปี ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่าน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ร่ำรวยกันทุกๆท่านครับ หากชาวราศีตุลท่านใด พร้อมที่จะรับความร่ำรวย พร้อมที่จะเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ชาวราศีตุลตั้งจิตให้มั่น แล้วพิมพ์คำว่า หันซ้ายก็เงิน หันขวาก็ทอง มีเงินวางรออยู่ตรงหน้า รวย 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 เพียงเท่านี้เพื่อให้ดวงจิตของชาวราศีตุลผูกกับพลังงานดีๆที่กำลังรอเข้ามาในชีวิต ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน คิดสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ก็ขอให้ชาวราศีตุลร่ำรวย มีเงินมีทอง สมดังใจปรารถนา และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ